งนี่ไม่แล้วพอโทรมาเรารู้แล้วไง แต่ว่าจะเล่าเล่าต่อๆกันฟังให้ให้ให้รู้กันไปอ่ะทั่ว ทั่วถึงกันน่ะ จะได้ไม่โดนหลอกไงเพราะตอนนี้มันกำลังทำงานนะแล้วตอนนี้ยิ่งมีบัตรอะไรดิจิตอลนะที่รัฐบาลรัฐบาลก็เหลือเกินนะจะบอกให้ฟัง จะแจกอะไรก็แจกมาเลย ไม่ต้องมานั่งบอก ไม่ต้องมานั่งบอกอะไรไม่ต้องไปนั่งลงทะเบียนอ่ะ ประชาชนทุกคนก็มีเลขบัตรประชาชนก็ใส่บัตรประชาชนมาเลย เออ ประชาชนเขาใช่ไหมไม่ต้องมานั่งลงลงลงก็ไม่มีการโกงกันอีกแล้วก็เดี๋ยวมีการแบบ มีคนรับจ้างลงทะเบียนอีกครั้งที่แล้วอ่ะนึกออกไหมไอ้ไอ้ที่เป็นโควิดน่ะ คนลงทะเบียนไม่เป็นน่ะที่โควิดน่ะคนละห้าพันหกพันอะไรอ่ะ ใครเป็นโควิดก็ลงทะเบียนแล้วได้เงินน่ะ คนลงทะเบียนไม่เป็นก็มี ก็ไปจ้างลงทะเบียนห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยบางคนลงเสร็จแล้ว เอาเขาไปหมดเลยให้เขาแค่ห้าร้อยห้าพันให้เขาแค่ห้าร้อยมันเป็นแบบนี้ไอ้ตอนนี้ก็จะกำลังจะเป็นแบบนี้อีกเนี่ยรัฐบาลพอรัฐบาลประกาศขึ้นมานะว่าจะแจกเงินนะเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นี้จะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดูข่าวนะยี่สิบสี่นี้ก็จะคือได้ได้ทั่วทั้งประเทศแหละ ยี่สิบสี่นี้ก็จะประกาศเป็นทางการแล้ววันที่หนึ่งหนึ่งสิงหาก็จะลงทะเบียนใช่ไหมเอาแล้วเริ่มแล้วเนี่ยมิจฉาชีพเริ่มทำงานแล้วเริ่มหาบัตรประชาชนแล้วเพื่อจะโกงไง เนี่ยอ่าแล้วเดี๋ยวมีพวกมิจฉาชีพมารับรับจ้างลงทะเบียนนะเดี๋ยวค่อยดูนะ เนี่ยมันจะมีแบบเนี้ย ปวดหัวเนาะคนเรา คนเรานี่มัน คนเนี่ยไม่มีอะไรเลยกว่าคนนะ คนดีก็มีนะ หมาแมวนี่มีไหมมันมาทำร้ายเราไม่มีเลยโกงเรามีไหมไม่มี คนนั่นแหละโกงกันเอง พูดแล้วกัน <laughs> วันวันหนึ่งมีแต่โทรศัพท์มาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมีหนอาทิตย์หนึ่งหนหนึ่งอะไรก็ไม่รู้โทรมา อะไรไม่รู้ <laughs> บอกไม่เคยไม่เคยติดหนี้ค่าโทรศัพท์เลยนะบอกให้ไม่เคยแล้วโทรศัพท์จะใช้ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้เพราะว่าอะไรเราไม่ได้เป็นหนี้ไงเราจะไปลงทะเบียนอันไหนก็ได้ไงไม่ได้เป็นหนี้ไงถ้าเป็นหนี้เราต้องไปใช้ใช่ไหมอืมอยู่ดีๆก็จะมาทวงเราซะงั้นน่ะเออ แล้วบางทีก็ให้เรา ลงลงรายรายละเอียดไปแล้วไปไปมาให้เราใส่รหัสอย่างนั้นนะโอ้โห ดีเราไหวทันนะเนี่ย <laughs> ฉลาดถึงจะถึงจะถึงไม่ฉลาดนะแต่ก็ยังเฉลียวบ้าง <laughs> เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็น ให้ทุกคนรู้ไว้ไงฮะที่เล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวครบยี่สามสิบนาทีนี้หยุด stop เลยนะคะ stop <laughs> เดี๋ยวมีมีงานอีกอีก <laughs> ยังจะมีงานทำแต่ว่ามาเล่าก่อนไงเรื่องสำคัญนี้เราต้องเล่าเราต้องเล่าซ้ำๆเมื่อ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  เมื่อ เคสที่แล้วอะไรนะ เคสที่แล้วอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เคสหรืออะไรนะเราก็เรียกเป็นเคส คลิปที่แล้วอ่ะก็เล่าไปแต่คลิปนี้ก็เล่าอีกจะเล่าซ้ำๆนะเรื่องแบบนี้ต้องเล่าอีกเล่าอีก เล่าอีกครั้งหนึ่งอ่ะเล่าซ้ำๆให้ให้ให้รู้ทั่วกันเพราะบางคนก็ยังไม่รู้ไงบางคนก็รู้รู้มากกว่าแต่ว่า บางคนฉลาดนะแต่ไม่เฉลียวไงบางที อันนี้เจอบ่อยเนี่ยวันนี้วันนี้เจอสดๆวันนั้นก็เจออาทิตย์หนึ่งเจอทุกครั้งเลย เดี๋ยวก็บัตรเดี๋ยวก็อะไรไม่รู้เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวก็จะมาเอาเงินมาให้อยู่ดีๆก็จะเอาเงินมาให้คิดในใจ ว่าหางานทำกันให้ควักเอาเงินมาให้เขาตกงานกันให้พักก็เอาไปแจกคนที่ตกงานนู่น เออให้เราก็บอกมาเลยเนี่ยให้เรานี่ ไม่ต้องเลยเนี่ยมาหน้าบ้านเลยเนี่ยมายืนแจกเลยบอกเลยแจกเลยเนาะเราก็รับมานะ <laughs> ไม่ใช่มาทำแบบนี้เออเนาะ ตอนนี้มิจฉาชีพทำงานหนักแล้วเพราะว่าอะไรเศรษฐกิจแบบนี้ หลอกคนน่ะ แหมคุณเป็นผู้โชคดี คุณมาจาก Shopee คุณยังไม่รู้จักคุณยังไม่รู้นะ Shopee อ่ะ เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น hub อะ hub ก็หมายถึง ศูนย์กลางอะศูนย์กลางอะ hub อะ <laughs> เขาก็รับคนมาเป็นแม่ค้าพ่อค้าของเขาอะเขาเป็นศูนย์กลางตัวกลางอะ hub แล้วเสร็จแล้วทุกคนก็ ขายได้ก็เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์จากค่าส่งค่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ตัดเอาอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณอยู่ดีบอกว่า Shopee เนี่ยผมอะเป็นเป็นบริษัท Shopee อะจะมา แจกของคุณอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห คุณไปเลยคุณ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 ไม่รู้จักฉันซะละ ถึงฉันจะไม่เฉลี่ยฉันถึงฉันจะโดนหลอกมั่งแต่ฉันก็รู้ เพราะโดนหลอกจนรู้ <laughs> ฉันโดนหลอกจนรู้ <laughs> พี่สาวบอกว่า เฮ้ยเธอทำเธอก็ฉลาดทุกอย่างนะเธอไม่ได้โง่เลยนะทำไมเธอโดนหลอกอยู่เรื่อยเลยวะ <laughs> พูดซะพูดซะเสียเลยเสียเซลล์เลย